มีข่าวดีวันเดียวให้ผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ร่วมแสดงความยินดี
สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะและสำหรับในช่วงนี้นะคะ
กับน้อง ครับ
ก็มาอยู่กันกับพิธีเปิดงานค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่งานไปด้วยกันแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้แน่นอนว่าก็เป็นวันแรกของงาน Big Motor Sales นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรมงานกันในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้ที่ไบเทคบางนานั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เราก็จะจัดกันตั้งแต่วันนี้วันแรกเนาะ 22 สิงหาไปจนถึง 31 สิงหาคมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ แต่สำหรับในช่วงนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมพิธีเปิดกันได้เลยค่ะ
เราจะเจอน้องเนี่ยนะคะ โอ้โห พี่สุวิทย์คะตั้งแต่น้องเนี่ย เขาเรียกว่ายังเล็กๆเนาะ
ใส่ชุดนักเรียนเลย
เป็นคนสวยที่มากความสามารถด้วย เดี๋ยวจะบอกให้ฟังด้วยนะคะว่าน้องเนี่ยนะคะมีความสามารถอะไรบ้าง คือในปีนี้น้องทั้งสองนะคะยังคงทำหน้าที่เป็น brand ambassador ให้กับคุณปู่แพรวแต่ในปีต่อไปหลังจากที่ได้ศึกษารายละเอียดต่างๆของงานนะคะ แล้วก็ทราบถึงวัตถุประสงค์จุดประสงค์ แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานอย่างให้สำเร็จลุล่วงมา 3 ปีแล้ว ในปีต่อไปค่ะ ทั้งน้องแพรวแล้วก็น้องพลอย ก็จะเปิดก้าวใหม่ในฐานะผู้บริหารงานในส่วนของการติดต่อสื่อสาร และดูแลบริหารลูกค้า ก็เป็นอีกสองกำลังสำคัญของการสร้างงานดีๆ ตามรอยของคุณปู่คุณย่านั่นเองค่ะ
นะครับ นอกจากจะแสดงความยินดีกับน้องแพรวและก็น้องพลอยแล้วนะครับ เราอยากจะขอให้น้องทั้งสอง ได้แสดงวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่ ที่มีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะสืบสานงาน Big Motor Sale ให้คงอยู่ในฐานะงานดีกลางปี ขอเชิญน้องแพรวครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะก็กราบสวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแพรวพลอยนะคะรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับความไว้วางใจจากท่านประธานนะคะกรรมการบริหารยานยนต์สแควร์กรุ๊ปนะคะให้สืบทอดเจตนารมณ์ในการ ทำงานที่ Big Motor Sale นะคะในหน้าที่ฝ่ายบริหารประสานงานสื่อสารกับแบรนด์ต่างๆนะคะเราสองคนนะคะจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะเพื่อให้ได้ผลงาน ที่ดีที่สุดหลังจากที่เราสองคนเนี่ยได้เรียนรู้นะคะการทำงานจากท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะมาตลอด 3 ปี ที่ผ่านมาค่ะ So it is a profound honor for us, Phrao and Ploy, to stand before you today. We are deeply grateful to the chairman of Executive Board of Yanyon Square Group for entrusting us with the responsibility of carrying forward the And spirit of Big Motor Sale in the role of managing communication and coordination with our esteemed brand partners.
大家好，我是พลอยขันมณี尊敬的各位来宾，大家好。พลอย与แพรว姐姐一样，深感我们联名必须全力以赴完成好事情的成就。同时衷诚感谢大家一直以来的给予，今后的支持。三，是我郑重承诺，我们一定会衷心把 Big Motor Sale 打造成推动泰国汽车市场发展的重要力量之一，让所有汽车业都能尽我们的努力和感到喜悦又满足。最后，我们由衷感谢各位的 Big Motor Sale 2025 的支持，谢谢大家。
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ น้องพลอยบอกว่าน้องพลอยก็รู้สึกเช่นเดียวกับที่แพรวพูดมานะคะว่าเราสองคนทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็ขอบคุณในการสนับสนุนที่มีและจะมีเวลาต่อๆไปนะคะ และขอยืนยันว่าเราสองคนจะตั้งใจสร้างงาน Big Motor Sale ให้เป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนสำคัญของตลาดยานยนต์ประเทศไทย เพื่อให้ทุกผู้ประกอบการนะคะได้มีความสุข แล้วก็จากการตั้งใจทำงานของเราสองคนด้วยค่ะ We accept this honor with humility and with heartfelt commitment to do our best. Over the past 3 years, we have had the privilege of learning from being guided by our respected senior executive. Their wisdom and dedication have been a true inspiration to us, and it is with that foundation that we pledge to continue striving for excellence. Together, we will devote ourselves to ensuring that Big Motor Sale not only maintaining its legacy but also grow stronger with each passing years. We also reaffirm our commitment to making Big Motor Sale a vital driving force in advancing the Thai automotive market so that every entrepreneur may find true happiness and fulfillment through the dedication and passion we bring to our work. Thank you so much.
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much.
น้องมีความรู้ความสามารถ
ที่สำคัญคือได้มาเรียนรู้นะคะหลายต่อหลายปีเลยค่ะที่น้องแพรวแล้วก็น้องพลอยนะคะมาเรียนรู้งานในด้านของ Big Motor เราอยากจะภาพของเราพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ นี่ถือว่าเป็นความตั้งใจนะคะของว่าที่ผู้บริหารรุ่นใหม่ของยานยนต์สแควร์รูทนะคะที่จะดำเนินรอยตามแล้วก็สร้างความสำเร็จด้วยการเก็บเกี่ยวความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ต้องเข้ามาปฏิบัติด้วยความตั้งใจอย่างจริงจังนั่นเองนะคะ
น้องนอกจากมีความรู้ความสามารถถ่ายทอดภาษา ได้หลากหลายแล้วด้วย ถ้าสังเกตนะครับความน่ารักแล้วก็ความสวยของคนรุ่นใหม่ ดังนั้นนะครับผมแอบเห็นคุณปู่ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับยิ้ม แก้มปริเลยนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะครับ ปรบมือให้เกียรติน้องพลอยน้องแพรวอีกสักหนึ่งครั้งครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะทั้งเราเองในฐานะของพิธีกรด้วยนะคะคุณปู่คุณย่าคณะของผู้จัดงานแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยค่ะแต่คราวนี้ค่ะพี่สุวิทย์ค่ะทั้งตัวนุ่นเองแล้วก็พี่สุวิทย์สุทธิประภาต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณจรวยขันมณีแล้วก็คณะผู้จัดงานของงาน Big Motor Sale มากๆคือเราได้มีโอกาสแล้วก็ได้รับเกียรติเนี่ยนะคะมาเป็นพิธีกรของงานนี้เนี่ยเกือบจะทุกปีเลยค่ะจนนุ่นและพี่สุวิทย์ไม่ได้นับจำนวนครั้งแล้วนะคะเรื่องค่าตัวก็ไม่ต้องพูดถึงด้วยเช่นเดียวกันค่ะทีนี้เราเองเราก็อยากจะถ่ายทอดความรู้สึกค่ะพี่สุวิทย์ค่ะ
ใช่ครับก็อยากจะถ่ายทอดนะครับบอกว่าที่ทำมานะครับ ขอบพระคุณนะครับทาง พี่จรวยแล้วก็คณะทำงานครับที่ให้เกียรติกับอสมทครับ ได้มีการ บันทึกเทปแล้วก็ถ่ายทำเอาไว้เพื่อที่จะออกอากาศครับวันพรุ่งนี้ก็จะออกสู่สายตาคนทั้งประเทศครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่มาร่วมกิจกรรมทั้งหมดวันนี้ก็จะออกสู่สายตาของคนทั้งประเทศเช่นเดียวกันครับเพื่อที่อยากจะมาดูเรื่องของมหกรรมรถยนต์คราวนี้ Big Motor Sale ครับ นับว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นความรู้ความสามารถที่ท่านมอบให้พวกกระผมก็ขอขอบพระคุณนะครับในสิ่งที่ มอบสิ่งดีๆให้กับเรานะครับเราก็จะต่อยอดต่อไปนะครับในฐานะคนทำสื่อ เพราะฉะนั้นการจัดงานวันมหกรรมการขายรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์ Big Motor Sale 2025 ก็คืออีกรูปแบบนะครับของการผลักดันสร้างงานให้เกิดขึ้นในวงกว้างครับ ก็นับเป็นการเคลื่อนไหวที่สำคัญในปัจจุบันจากจุดกำเนิดของความคิดของท่านประธานใหญ่แล้วก็ท่านประธานการจัดงานเมื่อปีตั้งแต่โน้นครับปีพ.ศ. 2557 ซึ่งเกิดเป็นการแสดงแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ที่ใช้ชื่อว่า Bangkok International Grand Motor Sale ครับหรือ Big Motor Sale ซึ่งตอนนั้นผมก็เป็นพิธีกรคนแรกครับที่เป็นผู้ที่ว่ากล่าวเปิดงานแล้วก็ถ่ายทำทางทีวีด้วย ในที่เพื่ออะไรครับเพื่อเปิดตลาดยานยนต์ในช่วงกล ปีซึ่งค่อยๆมีความเคลื่อนไหวให้กลับกลายมาเป็นช่องทางการซื้อขาย การเปิดตัวรถยนต์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆครับขึ้นมาอย่างคึกคักและก็เป็นที่รู้จักทั่วไป จะขายหรือจะซื้อยานยนต์ที่ถูกใจในข้อเสนอน่าสนใจต้องมาที่ Big Motor Sale ซึ่งยังคงยืนหยัดความเป็นจริงที่ว่าการขายรถยนต์นั้นได้หนึ่งคันสามารถสร้างมูลค่าต่อเนื่องให้ธุรกิจอื่นๆอีกมากมายนะครับ
นั่นคือมิติของในภาคของเศรษฐกิจนะคะ แต่การจัดงาน Big Motor Sale ค่ะ ยังให้คุณค่าในส่วนอื่นๆด้วย คืองาน Big Motor Sale ต้องบอกเลยเนี่ยนะคะว่าเป็นงานมหกรรมยานยนต์ประจำปีค่ะ ที่เต็มไปด้วยเกียรติ ความภาคภูมิ แล้วก็ความผูกพัน พี่สุวิทย์ได้ไล่เรียงไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจใช่ไหมคะ แต่นอกเหนือจากนี้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าในทุกๆครั้งที่มีการประชาสัมพันธ์ของงานมหกรรม Big Motor Sale ค่ะพี่สุวิทย์เห็นไหมคะว่าเขาโปรโมทอย่างยิ่งใหญ่มากๆ เพื่อให้ทุกคนและก็ทุกท่านได้รับทราบว่าเรามีงานใหญ่แบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำปี เป็นฟันเฟืองสำคัญในการหมุนเวียนหมุนรอบสร้างงานสร้างรายได้ในภาคของเศรษฐกิจและธุรกิจนั่นเองเนี่ยนะคะ การจ้างงานการสร้างรายได้ให้แก่ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องในการจัดงาน ยอดการสั่งซื้อสั่งจองก็เป็นดัชนีชี้วัดอะไรได้หลายอย่างค่ะทุกท่านแต่ในเรื่องของมาตรฐานใหม่ของยานยนต์ที่มาพร้อมกับความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและก็ความมั่นใจ แล้วก็ยังต่อยอดกระจายรายได้ไปสู่ส่วนอื่นๆ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นบริษัทประกันภัยค่ะ ผลิตภัณฑ์อุปกรณ์ตกแต่ง แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้ยานยนต์ประเภทต่างๆ ผู้ให้บริการน้ำมัน แล้วก็ระบบชาร์จไฟฟ้า สถานที่พักผ่อนท่องเที่ยว แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
และเราทั้งสองคนก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติเป็นส่วนหนึ่งในโอกาสพิเศษ Big Motor Sale ฉลองปีที่ 12 ครับ ร่วมกับบรรดาผู้ประกอบการด้านรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์อุปกรณ์ตกแต่งและก็อื่นๆที่มองเห็นประโยชน์ของการจัดงานและก็ให้การสนับสนุนตลอดมาด้วยครับ
ค่ะ และสำหรับความพิเศษในงาน Big Motor Sale 2025 ในครั้งนี้ฉลองปีที่ 12 ของการจัดงานที่จะนำเสนอก็คือการร่วมมือกันนะคะ ระหว่างบริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปจำกัด กับบริษัทคอนโนแอนด์เนชจำกัด ในเครือสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัด โดยคุณวิระโหลทอง ประธานกรรมการบริหาร ซึ่งเป็นผู้ที่ถือลิขสิทธิ์โตเกียวออโต้ซาลอนนะคะ งานโชว์รถแต่งสุดอลังการของประเทศญี่ปุ่น พร้อมด้วยบริษัท TMF จำกัด โดยคุณจตุพรแสงมณีประธานกรรมการบริหารค่ะ
ซึ่งความร่วมมือในครั้งสำคัญนี้ครับ ทำให้มีบรรยากาศที่เรียกว่า True Events One Roof ครับ โดยประชาชนผู้สนใจนั้นจะได้ชมและก็เลือกซื้อรถยนต์รถใหม่ๆนะครับรถมอเตอร์ไซค์ รถนำเข้าแล้วก็ Used Car Premium ครับในงาน Big Motor Sale นี้ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 30 สิงหาคมนี้ที่ฮอลล์101 ถึง 104 นะครับ
ค่ะแล้วสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบเรื่องของรถแต่งรถ modify รถตกแต่งเพื่อความสวยงามเพื่อเพิ่มสมรรถนะด้วยอุปกรณ์ชุดแต่งต่างๆก็สามารถเข้าชมงานนะคะ Bangkok Auto Salon 2025 แต่งที่ได้รางวัลจากเวทีระดับโลกได้ที่ฮ100 หรือว่า 100 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 ไปจนถึง 31 สิงหาคมนี้ค่ะ เอาละค่ะทุกท่านคะดิฉันและคุณสุวิทย์สุทธิประภานะคะขอกล่าวแทนท่านประธานการจัดงานทั้งสองฝ่ายในโอกาสนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศดีๆของงาน Big Motor Sale 2025 ซึ่งคณะกรรมการจัดงานมั่นใจว่าจะมีผู้สนใจเข้าชมงานแล้วก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆภายใต้แคมเปญและโปรโมชั่นพิเศษที่ผู้ประกอบการได้มาร่วมกันนำเสนอในครั้งนี้อย่างมีความสุขสมกับเป็นปีพิเศษอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่ง ในพิธีการสั้นๆในวันนี้ครับหลังจากเรียนเชิญท่านผู้บริหารจากผู้ประกอบการที่เข้าร่วมงานขึ้นเป็นเกียรติบนเวทีแล้ว จะมีการถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกกันอีกครั้งนะครับ โดยในการถ่ายภาพครั้งที่สองคณะกรรมการตัวแทนจัดงาน ก็จะเป็นตัวแทนมอบของสำคัญชิ้นพิเศษครับ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งคำขอบคุณจากท่านประธานใหญ่รองประธานและก็ท่านผู้จัดการจัดงานคุณมนต์สวัสดิ์และก็คุณจรวยขมณี และก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันอีกครั้งนะครับ
ความสำคัญของสิ่งที่ท่านประธานทั้งสองนะคะที่จัดไว้ให้เป็นพิเศษสำหรับงานในครั้งนี้ก็คือความเป็นกระเป๋าแห่งความสุขความสำเร็จใส่โชคลาภแล้วก็เต็มไปด้วยความร่ำรวยมั่งมีเป็นการฉลองปีที่ 12 ของ Big Motor Sale ที่มอบให้ด้วยความปรารถนาดีซึ่งก็ขอให้ทุกท่านนะคะทุกแบรนด์ขายดิบขายดีรับทรัพย์มีแต่ความสุขและก็ร่างกายที่แข็งแรงจากนี้ไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อเป็นเกียรติบนเวทีค่ะ
ที่ยกมือนะครับ PP Super Wheel โดยคุณสมพงษ์ตรงนาคิกิจครับ ผู้ช่วยผู้จัดการกรรมการผู้จัดการบริษัท PP Super Wheel Group Thailand จำกัดครับ
ลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญค่ะแอคคอร์ดโดยคุณวันชัยวิสารกรรมการผู้จัดการบริษัทแอคคอร์ดจำกัดค่ะ
ต่อไปครับ TNT Auto โดยคุณฉัตรชัยพวงบุภากรรมการบริษัท TNT Auto จำกัดครับ
ลำดับถัดไปนะคะคิงลองโดยคุณชนะทัศนสุวรรณผู้จัดการทั่วไปส่วนงานธุรกิจรถยนต์ EV คิงลองบริษัท TLC Go จำกัดค่ะ
ตามเลยครับ EM Motor โดยคุณธนัท คำพงกุลครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท EM Motor จำกัด
ต่อไปนะคะเดโก้โดยคุณธิดาพรตั้งพิชยะโพธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัทเดโก้เทรนเอเนจีจำกัดค่ะ
ต่อไปครับเดโก้โดยคุณกฤตเมธตั้งพิชยโพธิวัฒน์ครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเดโก้กรีนเอเนจีจำกัดครับ
ต่อเลยนะคะโลตัสค่ะคุณธีรพงษ์ยอดลอย Country Manager Lotus Car ประเทศไทยค่ะ
ตามมาด้วยพอเช่ครับ โดยคุณธิดาพรทาเสนผู้จัดการทั่วไปพอเซ็นเตอร์พัฒนาการบริษัท AAS Auto Service จำกัดครับ
Ford ค่ะโดยคุณอรรถกรสกุณสิงห์ค่ะผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมการตลาดบริษัท Ford Sales and Service ประเทศไทยจำกัดค่ะ
เดนซ่าครับ โดยคุณพงศธรธนรัตน์ครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทซัสโกบียอนอินฟินิตจำกัดสำนักงานใหญ่ครับ
BMW Motorrad โดยคุณอายุธยันโกเศนะคะผู้จัดการทั่วไป BMW Motorrad บริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน
ต่อไปครับฮาร์เลย์เดวิสันโดยคุณปอนจงเสรี ผู้จัดการทั่วไปบริษัท US Motorbike จำกัดครับ
ถัดไปนะคะ iMotor ค่ะโดยคุณปรีชาประเสริฐถาวรนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท iMotor Manufacturing จำกัดค่ะ
ไอมอเตอร์ครับ โดยคุณศักดาโรจนประดิษฐ์ครับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทไอมอเตอร์แมนูแฟคเจอริ่งจำกัดครับ
Triumph Royal Enfield และ KTM โดยคุณดนัยปฐมวัฒนากรรมการผู้จัดการและผู้แทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ Triumph Royal Enfield และ KTM บริษัทประเสริฐเจริญยนต์การช่างจำกัดค่ะ
ต่อไปครับไอมูกิโดยคุณพงศกรแท่งรักสุวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัททรานอินเตอร์อไลแอนซ์จำกัด และก็บริษัทไอมูกิออโต้มาเนียจำกัดครับ
ไอมูกิโดยคุณสุชาติสุทธิพัฒนสมบุญกรรมการผู้จัดการบริษัทไอมูกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ
ลำดับต่อไปครับรถเศรษฐี โดยคุณเอกอมรเศรษฐี กรรมการบริษัทเศรษฐีคา 2018 จำกัดครับ
ต่อไปนะคะ DT Motor คุณพล มารุตพงษ์สาธรกรรมการผู้จัดการ DTM ประเทศไทยค่ะ
อัพ บีครับโดยคุณแอนโทนีสเปเตอร์ผู้จัดการทั่วไปบริษัทอัพเบียดเทรเลอร์จำกัดครับ
BKK Certify โดยคุณปริวัติ คงคลัง ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขาย Certify บริษัท Benz BKK Group จำกัด
ต่อไปครับ OSK Import Car โดยคุณทิมสิริแน่นหนา ผู้ช่วยกรรมการบริษัท OSK Motor จำกัดครับ
ยินดีต้อนรับคุณพิมสิริแน่นหนานะคะ ต่อไปนะคะ อีตันค่ะ โดยคุณอัชรี ตันติยันกุล ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาด อีตันกรุ๊ปค่ะ
อีตันเนี่ยครับโดยคุณธีรสุขตันติยันกุลครับกรรมการผู้จัดการอีตันกรุ๊ปครับ
ซูซูกิโดยคุณโยเฮ ชิโนซากิ Board of Director และ Executive Committee บริษัทซูซูกิมอเตอร์เซลคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดค่ะ
ฮอนด้าครับ โดยดร.อารักษ์ทองประภากรรมการบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดครับ
ดร.อารักษ์ทองประภานะคะ ประธานบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดยินดีต้อนรับนะคะ ถัดไปค่ะ ยามาฮ่าโดยคุณโอลานกตวงศ์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายเขตกรุงเทพและปริมณฑลบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดค่ะ
ยามาฮ่าครับโดยคุณวิชัยพินิจเสถียรผู้จัดการหน่วยงานบริหารการขายบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับ
วอลโว่โดยคุณเวชสิทธิ์อาจกิจโกศล กรรมการผู้จัดการบริษัทเมิร์กออโต้จำกัดค่ะ
ต่อไปครับจีลี่โดยคุณกนกพันธ์สุรนันท์กรรมการผู้จัดการบริษัทเมตาโคจำกัดครับ
GWM โดยคุณพิสิทธิ์จันทรเสรีกุล กรรมการผู้จัดการ GWM Iconic รามอินทรา
GWM โดยคุณอิสราวัฒน์ระยะพันธ์กรรมการผู้จัดการ GWM วันเทพารักษ์ครับ
วีคูโดยคุณพิมพาชลาลัย ประธานบริหารบริษัท VKS Group Asia จำกัดค่ะ
วีคูครับโดยคุณสุภานีไซใหญ่รองประธานบริหารบริษัท VKS Group Asia จำกัดครับ
ลำดับถัดไปนะคะ MGC Premium Used โดยคุณตะวันคำฤทธิ์ผู้จัดการทั่วไปธุรกิจรถยนต์มือสอง บริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน
ต่อไปครับ คุณอีพอลโดยคุณอนนบโสระเวชรองประธานผู้บริหารบริษัท Eternity at One จำกัดครับ
BYD BKK โดยคุณชิตพลวัฒนปรีดา ผู้จัดการทั่วไป BYD BKK Group ค่ะ
เบนซ์ BKK โดยคุณเอกพงษ์จินดาสมัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเบนซ์ BKK Group จำกัดครับ
Benz BKK โดยคุณเหรียญชัยลิขิตพฤกษ์ประธานกรรมการบริษัท Benz BKK Group จำกัด
MG โดยคุณพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนวงศ์ครับ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด
ลำดับต่อไปนะคะนิสสันโดยคุณอัจจิมา วรรณพินทุ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาด บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ
ลำดับต่อไปครับมิตซูบิชิโดยคุณสาโรจน์มะอาจเลิศกรรมการรองผู้จัดการใหญ่สายงานขายและบริการหลังการขายบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับ
ฮอนด้าโดยคุณรัชนี จิรถาวรกุล ผู้จัดการทั่วไปสายงานวางแผนธุรกิจ บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด
โตโยต้าโดยคุณสุภกรรัตนวราหะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
โตโยต้าโดยคุณณัฐธร ศรีนิเวศ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ
โอโมดาแอนเจคูโดยคุณพิชยุทธวงศ์พัฒนสินครับรองประธานบริษัทโอโมดาแลนเจคูประเทศไทยจำกัดครับ
โอโมด้าแอนด์เจคูโดยคุณบิวจาง Country Director บริษัทโอโมด้าแอนด์เจคูประเทศไทยจำกัดค่ะ
ไอออนโดยคุณแอนดริวหวางประธานบริษัทไอออนออโตโมบิลเซลประเทศไทยจำกัดครับ
มินิโดยคุณสมปราดโบสุวรรณรองกรรมการผู้จัดการบริษัทมิลเลนเนียมกรุ๊ปคอร์ปอเรชั่นเอเชียจำกัดมหาชน
BMW โดยคุณสรัน อัธเวชวรวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัทมิลเลนเนียมกรุ๊ปคอร์ปอเรชั่นเอเชียจำกัดมหาชน
ซีเคอร์โดยคุณธีรวรรณจิวจินดา ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายและการตลาด บริษัทซีโมบิลิตี้พลัสจำกัดค่ะ
และเอ็กเผิงครับโดยคุณอภิวรรณสิงห์ทวีศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท X Mobility ประเทศไทยจำกัดครับ
และนอกเหนือจากนี้นะคะ ในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอกราบเรียนเชิญนะคะ คณะกรรมการบริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปและแขกรับเชิญพิเศษ 2 ท่านตามลำดับดังนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญคุณวสินทร์สินวุฒยา กรรมการอำนวยการฝ่ายสถานที่ยานยนต์สแควร์กรุ๊ปค่ะ คุณกนกการแก้วตระกูลโชติกรรมการอำนวยการฝ่ายการเงินยานยนต์สแควร์กรุ๊ปค่ะ คุณโกเมน วงศรีศาสตร์ รองประธานฝ่ายโฆษณาและการตลาดยานยนต์สแควร์กรุ๊ป
คุณจิตรวยขันมณีรองประธานกรรมการบริหารยานยนต์สแควร์กรุ๊ปครับ คุณวิภาวีสิทธิโยธาทานรองประธานบริหารทั่วไปยานยนต์สแควร์กรุ๊ปครับ คุณรณฤทธิ์ซื่อวาจากรรมการผู้จัดการบริษัทฮอโนแอนเนสจำกัดครับ คุณจตุพรขันมณีรองประธานกรรมการบริหารยานยนต์สแควร์กรุ๊ป คุณวิไลลักษณ์โหลทองประธานกรรมการบริหารบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชน
ต้อนรับคุณวิลักษณ์โหลทองนะคะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนค่ะ
ครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญน้องแพรวจุฑามาศขันมณีและก็น้องพลอยนพเก้าขันมณีครับสอง ambassador กิตติมศักดิ์ BIG MOTOR SALE เพื่อต้อนรับท่านประธานการจัดงานคุณจรวยขันมณีเลยครับบนเวทีครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆนะคะ ให้กับประธานจัดงานนะคะ ตลอดจนคณะผู้จัดงานรวมไปถึงแขกท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ จากหลากหลายสำนักเลยค่ะ ที่มาร่วมในงานเปิด Big Motor Sale 2025 ในครั้งนี้นะคะ เราจะเห็นว่าในทุกๆปีนั้นค่ะ ก็ได้รับโอกาสพิเศษในฐานะของพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยแหละค่ะที่ประชาสัมพันธ์งานนี้ให้เป็นที่รู้จักและก็กว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็คงจะ พร้อมเพรียงกันเรียบร้อยนะครับดูบรรยากาศปีนี้ปีที่ 12 รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากกว่าปีที่ผ่านมาเลย วันนี้คงจะพร้อมแล้วนะครับ คุณจิตมาขออนุญาตนะครับวันนี้ เขา
ค่ะ
5 นาทีนะครับ
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเรานับถอยหลังไปพร้อมๆกันเนี่ยนะคะ เพื่อทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3
4 3
2 1 Big Motor Sale 2025 ค่ะ เอาละค่ะในโอกาสนี้นะคะ เราขอภาพในช็อตที่หนึ่งนะคะ เพื่อให้ภาพนั้นออกมาสวยงามแล้วก็พร้อมเพรียงกันก่อนนะคะ
ทุกคนค่ะและนี่นะคะก็คือพิธีเปิดงานนะคะที่เราได้มาร่วมกิจกรรมกันในเช้าวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปค่ะเรียกได้ว่าเราก็ได้เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับงาน Big Motor Sale ค่ะใครที่สนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรมไปด้วยกันนะคะ
สำหรับประธานผู้จัดงานคณะผู้จัดงานนะคะแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรตินะคะจากค่ายรถต่างๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ รวมไปถึงส่วนที่เกี่ยวข้องด้วย
ก็เชิญชวนกันได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ 22 สิงหาคมไปจนถึง 31 สิงหาคมนั่นเองที่ไบเทคบางนาค่ะก็เรียนเชิญมาร่วมงานกันได้นะคะกับ Big Motor Sale และเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะวันนี้ทุกท่านสามารถติดตามกันได้ยาวๆกันได้เลยนะคะ
แต่ความพิเศษของงานในครั้งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะพี่สุยและแขกผู้มีเกียรติคะอย่างที่เราบอกไปว่าปี นี้เนี่ยเป็นปีที่ 12 อาเราคำนึงปีนี้นะคะถือว่าเป็นปีของความ
เดี๋ยวมารีจะพาทุกท่าน
ตัวเลขมงคลนะ
ไปเดินชมกันว่าภายในงานมีบูธอะไรที่น่าสนใจ
ผู้จัดงานก็มีความสุดพิเศษ พิเศษปีนี้จะเป็นอย่างไรขอพระคุณ
รวมถึงยังมีรถหรือรุ่นหรือโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
พร้อมให้ทุกท่านใส่ความสุขความสมหวัง
ก็สามารถติดตามกันได้ยาวๆกันที่บ้านเมืองออนไลน์ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามกันนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
ใส่เงินทองและก็โชคลาภใส่ในกระเป๋าโปรโมชั่นล่าสุด ขอให้ขายดีขายดี happy กันทั่วหน้าทุกแบรนด์ในปีที่ 12 ของงานดีๆ Big Motor Sale 2025 ค่ะ